ธรณีอันนี้เครื่องสะเดาะเคราะห์ อันนี้บอกเต่าตั้งสี่เต่าตั้งสี่จะมีหูปเทวดาเหรอ เทวดาปุ่นจะอยู่จ้อง
แล้วตอนนี้ผมก็ได้อยู่กับคุณป้าอลิซาเบธนะครับซึ่งเป็นเจ้าภาพหรือว่าเจ้าของงาน ผมก็อยากจะสอบถาม คุณป้าอลิซาเบธนะครับซึ่งเป็น เศรษฐีนีอันดับต้นๆของหมู่บ้านนะครับซึ่งดูจากนี่ครับเห็นไหมครับนี่ก็น่าจะเป็นเศรษฐีนีได้แล้ว
อ่าอ่าอ่า
นะครับแล้วก็ ซึ่งผมอยากจะสอบถามเพื่อเป็นวิทยาทานแก่ท่านผู้ชมว่าการค้นพบแร่ลิเธียมที่จังหวัดพังงานะครับ ซึ่งมีมูลค่ามหาศาลเมื่อข่าว สองสาม เดือนก่อนมาเนี้ย คุณป้าอลิซาเบธคิดว่ามันมีผลเสียกับผลดีประเทศไทยยังไงบ้างครับ
แม่ก็เออคุณป้าก็วันนี้คุณป้าทำบุญบ้าน
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับคุณป้าเดี๋ยว รบกวนคุณป้าถือ
อืม
ไมค์โลโก้ผมด้วยนะเพราะว่าเวลาเขาก๊อป
อ่ะ อ่ะ
ไปลง TikTok อะไรมันจะได้พ่วงโลโก้ผมไปด้วยอ่า
อ่ะอ่ะ คุณคุณป้า
อ่าละคำนี้ อ่าอ่าแม่เจ๊
คุณป้าทำบุญบ้านวันนี้นะ
ครับ
วันนี้ทำบุญบ้านมีทอดผ้าป่าด้วยแล้วก็มีห่อขนมเทียนด้วยแล้วก็มีชาวบ้านมาช่วยกันเยอะ
อืม อืม อ๋อ
เพราะเขา
อืม
รักประเพณีอย่างนี้
ครับ
รู้ไหม
น่า
มาทำบุญสืบชะตาด้วย
ครับอ๋อหลายด้วยเลยครับหลายหลายด้วยมากเลยนะครับอืม
คนมาเยอะ
และ
มีเยอะ
ครับ
ทำบุญพรุ่งนี้ก็ให้ พระคุณเจ้ามารับ
อ๋อครับผม
มารับทำบุญ
ครับ เออเดี๋ยวเออป้าคุณป้าอลิซาเบธเอออยู่ดึ้งดึ้งได้ไหมครับไม่ต้องเขย่าไม่เออ
สืบสืบชะตา ดึง เออ
อย่าอย่าสวยไม่ผมนะครับเออถือถือถือดึ้งดึ้งครับเออแล้วก็พูดต่อเลยครับเออขอบคุณมากครับ
ก็ว่ามีเพื่อนบ้านมาช่วยเยอะแล้วก็มี ลาบเนื้อลาบไก่
อ่า
แล้วก็แกงผักหวาน
ครับ มีมีมีไอ้แงนไหมครับไอ้แงน
ไอ้แหงนก็มี ไอ้แหงนก็มี
ครับ
มีมีเยอะ
ครับผมแล้วรู้รู้สึกเป็นยังไงครับดีใจ
โอ้ดีใจปลื้มใจมาก
ครับ
ที่ได้ทำบุญครั้งนี้เพราะไม่เคยทำบุญมาเลย
ครับ ครับ
มีแต่ไปตักบาตร ไม่เคยทำอย่างนี้ไม่ได้ทำบุญที่บ้าน
โอ้โหโอเคครับอันนี้ก็เดี๋ยวขออนุญาตเอาไมค์
โอ้
กำจ้นขว้างด้วย วันนี้ก็ถือว่าโอ้โหเป็นคำตอบที่ไปต่อยอดสำหรับนักลงทุนอะไรได้หลายๆคนเลยแล้วสุดท้ายทางรายการเพจปวดหงีบก็มีของสมน้ำหน้าคุณให้คุณป้านะครับเป็น gift voucher เป็น ยาอม Fisherman Friend คุณคุณป้า อมได้ไหมครับอันนี้
เออได้
อ่าครับจกจกเอาไปอย่าเอาไปหมดครับแค่แค่อมเดียว
เออเออ เมี่ยงเมี่ยง
อ๋อครับเป็นไงครับ อืม
อร่อย
เออท่าทางจะหิวข้าวเอาข้าวเหนียวไหมครับ โอเคนะครับขอบคุณมากครับคุณป้าอลิซาเบธเอ้ยเอ้ยคุณป้าอลิซาเบธโอเคนะครับขอบคุณมากครับคุณป้าอลิซาเบธ
โอเคครับผม ครับผม ครับครับครับ